เมียคุณตาบอกว่า ช้างเชือกช้างที่ไหนก็ตามนิสัยดีหมด ถ้ามาอยู่กับพี่เฮนรุ่นนี่หายไปทุกตัวเขาวะเขาคือวาง <laughs> มาเล็กหนุ่ม
โอ้
surin พี่โก้มีตัวหายเลยเห็นบ่มีมีแต่ตัวดีๆเลย
บ่ เอาย่างไปอ่ะ
โอ้นิสัยดีเลยเห็นบ่
โอ้แอกอยู่ฝุ่นเลยแหละ
โอ้ย <laughs> โคตรบ่โคตรแอกอยู่
บ่แล้วสร้างแล้วย่างไปไอ้หนุ่มโอ้
โอ้
เป็นจังซั่นเลยลูกหลานเข้าไปก็
<laughs> ถ้ามีคนมาถามซื้อจะขายไหม
ไม่รู้จะขายทำไมก็ซื้อมาแล้ว
อ๋อซื้อมาแล้ว
ซื้อ ซื้อมาแล้วขายอีกแล้วถ้าเขาว่าถึงล้านสี่ล้านห้าแล้วเอาเงินที่ไหนผูกทองใบก็เหมือนกันนี่แหละไม่เคยหลุดสักที
อืม ต้องใบเจ้านะ
อืมทองใบข่อยมึง
ถ้าใส่อันเนี้ยสองอันเนี่ย
ลูกพี่มันไม่รู้เรื่อง
ไม่มีหลุด
ลูกพี่มันโง่
มันจะหลุดตัวนี้ก่อน
ฮะ โบราณเขามีแต่ตัวนี้
อืม
แต่ก็เขาเอาเสือกมัด
อืม
เขาเอิ้นว่าสายหยิก
ทั้งอีก
สายหยิก
อืม
ฝึก
ทุกวันนี้เอาตัวยูง่ายกว่า
มันสายบ่ถึง
อันนี้ อันนี้อันนี้ดีหรือยังนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ลองเอาใส่ขาตัวเองดู
อืม โอ้ คือ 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 ยูยูคือแล้ว
ดินเบิ้ง
เดือนนี้ซ้ำนี่เดือนหน้ามันก็
เดี๋ยวสองปีเนี่ยจับได้ไหมเอาตัวละสองปีเนี่ยจับได้ไหม
คันบ่สั้นก็จับได้อยู่
แต่ผมคิดว่า ให้เต็มที่ในสามปีอะ สามปี
โอ้ยสามปีมันมาตายแล้วบ่
แล้วนั่งสูงในเด้อนุ่มเมื่อย ไม่นานหนูเด้อ
เฮ็ดอีหยัง
ตีถึงนิ้วเจ้าของ
เฮ็ดเล็กเกาะครับพี่น้อง
อยู่ซื้อก็อยากได้เวียก
อืม ปานว่าได้ลูกน้อยไปดินี่
ปัญญาอยากได้ตรงงานใหญ่ตรงงานใหญ่
อืมอ๋อเพิ่นเพิ่นสิเอาตัวง่ายง่ายไงบ่ครับ
โอ้ตรงงานนั้นยางงามเลยเขาบอก
อ๋อ
เขาบอกขาย
ครับ
คือบังคับซื้อเจ็ดเขาบอกขายให้
อ๋อ ตัวง่ายใหญ่
ตัวหน่อยแล้วมองกันแล้วแล้ว
เราก็บ่อยากเลี้ยงช้างน้อยเนาะแม่นบ่เราก็อยากเลี้ยงช้างใหญ่แล้วเราเคยมาช้างใหญ่แล้วเนาะ
น่ารักดีจนหมด
อืม
สร้างใหญ่ยังไงขึ้นแต่หัว
โอ้ พ่อใหญ่ตัวยังเลี้ยงตาน้อยเนาะ
ไปเจอ ฮะไปเจอสร้างใหญ่ขึ้นแต่หัวไปบ่ได้เลยทีนี้
จอแจ้จอแจ้
ไม่ที่ที่ไม่เอานี่คือกลัวช้างใหญ่มันจะขวิดเอาใช่ไหม
มันขึ้นไม่ได้
อ๋อมันขึ้นไม่ได้ขึ้นหัว
แห้งกาวแล้วเนี่ย
มักอยู่สร้างเนี่ยไปเห็นสร้างกลุ่มหัวปุ๊บเอาเลยเพราะอยากได้
ดีทำอะไรนะ
ก้มก้มหัวขึ้น
น้ำหัว
ขึ้นน้ำหัว
อืม อันนี้ทำทำเหล็กเกาะนะครับ ตีมือจะคล้องเลยล่ะ
โอ้จะเครียดเลยเว้ย
เออระดับปรมาจารย์ ใส่มือจะคล้องแล้วนะ
ต้องขายเหมือนเลย
เขาว่าเขาขายที่สาม
อืม เป็นเป็นสร้างคือคือกันอยู่บ่
สร้าง
หกปี
ทุกปีครับสร้างก็เลี้ยง คือเขามาอยู่ปางกับจ้างคนเลี้ยงนะ
อืม อ๋อ เอามาอยู่ปางอาจารย์คนเลี้ยง
อืมจ้างคนเลี้ยง จ้างให้เขาเลี้ยงมือละร้อยตัดหญ้าปลูกซื้อ
อ๋อมือละร้อย
อืมบอกขี้ข้านเอากลับส่วนมากที่เป็นกะเลี้ยงแถวข้างสองย่างครับขี่มาขี่มา
ขี่ม้าแล้วก็เอามาจ้างคน
จ้างคนเลี้ยง
อ๋อ
คนแถวนั้นแหละจ้างเลี้ยงเขา
อ๋อเขาก็ปลูกปลูกน้ำปางสินะ
ผ่านงาน ครับปลูกปลาอย่างเดียวเลยบ่มี
ปลูกปางเดียวบ่ได้บ่ได้หาแนวให้กิน
อูยาดาหนูเด้อนาง
อืม ปลูกปลาอย่างเดียวพี่น้องบ่ได้หาแนวให้กิน เอามาดูที่เกาะช้างนะครับบางคนยังไม่เคยเห็นนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ สมัยแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีไอ้
ไม่มีตัวอยู่
ตัวยูนะสมัยสมัยแต่ก่อนอันเนี้ยไม่มี
ไม่มีมีแต่มีใช้แต่แบบนี้
เราใช้อันนี้ แล้วช้างไม่หลุดเหรอ
มันก็ไม่หลุดนะ แต่บางทีถ้าช้างรู้จักปลดก็หลุดได้
ก็ใส่สองรอบไงสวักขาไง ใช่ไหม
ถ้าแบบนี้นี่
เขาก็ทำการสวักขาอีกรอบ
ถ้าแบบนี้สบายเลย
ไหน
เนี่ย
แบบนี้เขาเรียกว่าล็อกสองชั้นแต่ลำพูนถอดได้นะครับผม
ถอดได้แต่ถอดตัวเออแต่
ลำพูนถอดได้ไพลำพูนถอดไม่ได้
แต่ถอดตัวนี้ไม่ได้
อืม
พวกก็เอาไปดีก่อน เปียก
เขาเอาไปยาง
มันสินอนจังไดก็ย่ำกลางคืนก็
นอนยังสินอนเยอะคอยเปิดไฟไว้ยังมานอนเยอะ
แจ้ง
เจ้าไปล้างมันแช่หมดเลยนั่น
แค่นี้
แค่ที่สีล้างหน้าบ้าน
มันสายบ่ถึง
อันนี้อันนี้อันนี้ดีหรือยังนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ลองเอาใส่ขาตัวเองดู
อืม โอ้คือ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  ยูยูคือแล้ว
ดิ้นเมืองตอนนี้มันจะได้ดิ้นดิ้น
เออ
ถ้ามันหลุดตัวนี้ตัวนี้ยัง เอออยู่
อ๋อ ไม่มันประเด็นมันคือจะหลุดหลุดตัวนี้ก่อน
อืม
มันจะหลุดตัวนี้ก่อน
ฮะ โบราณเขามีแต่ตัวนี้
อืม
แต่ก็เขาเอาเสือกมัด
อืม
เขาเอิ้นว่าสายหยิก
ทางอีก
สายหยิก
อืม
ผูก
ทุกวันนี้เอาตัวยูง่ายกว่า
โอ้ยสมัยเดี๋ยวนี้มันทันสมัยหมดแล้ว
ลูกน้องผมผมให้ใส่ สองอันนะครับ ให้ใส่สองอันหลุดอันนึงก็ยังมีอันนึงปลอดภัยที่สุดถ้าใส่อันเนี้ยสองอันเนี่ย
ลูกพี่มันไม่รู้เรื่อง
ไม่มีหลุด
ลูกพี่มันโง่
ไอเลทำเรื่องธรรมดาอะไรเลย
ไม่หมายความว่าใส่สองอัน เนี่ยถ้าใส่อันเนี้ยสองอันน่ะมามาตรฐานกว่าเนี่ยอันเนี้ย
นี่มาตรฐานที่สุดแล้วผูกทองใบก็เหมือนกันนี่แหละไม่เคยหลุดสักที
เออ อืม ต้องใบเจ้านะ
อืมทองใบข่อยมึง สร้างเขาสิว่าของเก่งมันบ่คือดอกเว้ย เออคณะบัวบานเออบัวบานเจ้าเนี่ยที่รับเออ กับอภัยงามโอ้ยไอ้
โอ้ย
บัวบัวงามนี่
<laughs> ลืมเรือใส่เจ้าของมันต้องไปใส่เจ้าของเร็วนี่
กระบัวงาม
ไม่ถามจริงถ้ามีคนมา
อ่ะบัวงามของเจ้าที่พญายเออ
มา คุณตาคุณตาถ้ามีคนมาถามซื้อจะขายไหม
ไม่รู้จะขายทำไมก็ซื้อมาแล้ว
อ๋อซื้อมาแล้ว
ซื้อ ซื้อมาแล้วขายอีกแล้วถ้าเขาว่าถึงล้านสี่ล้านห้าแล้วเอาเงินที่ไหน
อืม
จะไปขอใครเขาจะให้
อืม ก็ถือถือว่าเชือกนี้ก็จะเลี้ยงไปจนนู่นแหละเลี้ยงไม่ได้
จนเออ
อืม
ให้เขาเป็นมรดกเลย
เราคิดว่าเช้าเขาจะนินิสัยดีขนาดนี้ไหม
ก็ไม่ได้ไปดูกับตาเนาะเขาถ่ายรูปให้ดู
อ๋อ
แต่ให้เขาถ่ายข้างหน้าและข้างๆแล้วก็
เออ
หาง
เออ
อ่า พอมองว่าก็เอาเลย
อืม
ยางบ่ได้
เมื่อยเมื่อยเมื่อยแล้วเราเมื่อยแล้ว
ลงจากรถยางบ่ได้คือสร้างติดปอก
เออ เราเมื่อยแล้ว
โอ้ยว่ามึงจ้างกูห้าบาทกูไปดอกชูเอ้ยไปซะ
อืม และอันนี้ก็คือคือกันกันโซ่บิดนะครับ
ได้
อันนี้คือกันโซ่บิดนะเวลาโซ่มัน
พันกว่ากิโลเนาะ
มันหมุนมันหมุนเนี่ยมันจะบิดนะอันนี้
มันบ่แม่นฮะ
มันบิด อันนี้เขาจะออกออกตายนะครับส่วนมากออกตาย โซ่ที่ดีก็คือโซ่ที่ซื้อกับอ่า พวกเรือนะครับ ซื้อกับพวกเรือจะเป็นโซ่ที่ดังแบบแกร่งแกร่งแกร่งเลย
นี่อันนี้โซ่เมืองไทยนั่นนี่
โซ่เมืองไทย
เออถ้าโซ่โซ่
โซ่โซ่เรือ
โซ่เรือนี่
โอ้ดังแบบ
ดังชิงชิงชิง
อ๋อดังกิ้งกิ้งกิ้งแบบดีมาก
นู่นที่อยู่ใน อันนั้น
ซื้อของเขาเป็น
รอผูกเวลาเขาใหญ่
อ๋อรอผูกเวลาเขาใหญ่
เวลาเขาตกมัน
<laughs> จะสิได้ยุผูกบ่
ไปแล้วก็แล้วตัวเนาะ
อ่ะไอ้คนหลังเขาเอานี่เอา
ไอ้คนหลังเขาก็เฮ็ดเอาตัว
อืมใครจะเป็นคนเลี้ยงนี่
นะ
อ่ะใครเป็นคนเลี้ยง
เลี้ยงเอาเองแหละถ้าลูกหลานเขาเลี้ยงเลี้ยงเอาเองแหละ
หมอมีคนจับซอยวอจับแท่นนั่นสินะผู้ใดคนจับ
เออลูกหลานเขาก็ซอย
อืมผู้ใดไอ้เบ้น
จับได้ทุกคน
อืม
อีหยองก็จับได้
อืมมาโม่เลย
จับได้หมด
อืม
สร้างตัวนี้บ่เลือกคนผู้ใดเข้าไปจับได้หมด
อืม ดีครับดี เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวญี่ปุ่นเขาเลี้ยงจังจังไดครับมันคือจับได้หลายคนแท้
บ่ฮู้นำครับแต่เขาว่ามันนิสัยดีจังตัวนี้
มันบ่คือ
เป็นมันเป็นแต่น้อยมันเป็นนิสัยแต่น้อยคือว่ามันเป็นลูกคอกนะ
มันบ่คืออัตราสวดอยู่
อ๋อ
มันเป็นลูกคอก
ไม่สร้างลูกคอก
ตาสวดอยู่อยู่นั่นน่ะย่างไปก็
อ๋อ
โทโลใส่แล้วตาเนี่ย
ลิงลิงตัวนั้นลิง
ลิงบ่ทอซ้ำ
<laughs> พญาลิงพญาวานอนตัวนั้น
ถึงเลยมาปูถึงเลยมานะคะ
เออ
เฮ้ยตาสวดโทโลใส่เนาะ
เขาอยากหยอกคนเฒ่า เขาอยากหยอกคนเฒ่า
เฮ้ยสิยอกให้อีพอเถอะ
พายบัวบานเจอพายบัว
ว่าทางเจ้านี่ใส่ดีอยู่แต่ว่าดีหน่อยก็บัวบานหน่อยนึง
บัวบานถ้าให้ให้ให้เฮาสอนเอง
เออ
หนีเลยพวกเจ้าของมันไปหนีเลยจะมาลำไรกับกู
เออ
สิให้มึง
โอเคเลยเห็นบ่
โอเค
นิสัยดีเลย
เออ
นิสัยดีก็ช้างจะเคยเลี้ยงมาอีก
อีกนี่ยัง
ไม่ทำไมทำไมเมียคุณบอกว่าเมียคุณตาบอกว่า ช้างเชือกช้างที่ไหนก็ตามนิสัยดีหมดถ้ามาอยู่กับพี่รุ่นนี่หายไปทุกตัวเขาวะเขาคือวาง <laughs> เออแมนบ่ ฮันไงแมนบ่ อีดีนบ่ เออ
เรื่องหมากับการคน เลี้ยงกล้วยนายเอ้ย
โอ้ยขายขี้หน้าอะไรเว้ย
เสียงควายเป็นยังไง
ไม่แต่ก่อนน่ะต้องง่าหน่อยนี่
นี่ไม่ไงยังที่เรานี่
ง่าเตี้ย
ต้นดากไปไงกองดากไป
ง่าตัดตรง ได้ก็เลี้ยงได้แต่ก่อน
เออเป็นยังไงพ่อพ่อไปรุ่นเป็นไงครับ
โอ้ยอยู่กับเราเลยแต่ก่อนน่ะมาใหม่ๆก็ดีตกมันเขาได้เลย
เออ เออ
อยู่ไปโดนโดนโดนกระโดดแท่งเขาจะของ
<laughs> โอ้ยเนาะบอกขายกี่นานเลยเนาะ
ขายขี้หน้าแห้งโคตร
อืมมาเลี้ยงมากัดคน เลี้ยงคุ้ยกระแดนส้นคน
เลี้ยงหมาบ่เฮา
เออบ่เฮากัดเลย
นอนอยู่จังซี่จะย่างมา
เออ
วาสนาได้นั่ง
วาสนาเจ้า
เลี้ยงสร้างเลี้ยงสร้างบ่ให้
เออ
เลี้ยงหมาให้เลี้ยงควายให้
แน่วางสนี
เลี้ยง เลี้ยงงัวก็ให้เลี้ยงเลี้ยงสร้างบ่ให้
แมนบ่
บ่บ่ให้
มันแมนบ่
บ่ให้
สร้างผูจักตัวเอาสร้างผูจักตัว
เอ้า
มาเล็กหนุ่ม surin พี่โก้ มีตัวหายเลยเห็นบ่มีมีแต่ตัวดีๆเลย
บ่ เอาย่างไปอ่ะ
โอ้นี่ใส่ดีเลยเห็นบ่
โอ้แอกอยู่ฝุ่นเลยแหละ
โอ้ย โคตรบ่โคตรแอกอยู่
บ่แล้วสร้างน่ะย่างไปไอ้หนุ่มโอ้
โอ้
มันว่าให้เป็นจังสั้นเลยลูกหลานเข้าไปก็
ขายที่นาอะไรพอเฒ่าเอ้ย
ขายขี้หนาเลย
หมดกัน
ขายเลยขายเลยหมดกันเลยแหมอุตส่าห์โม้อย่างดีเลยคุณดาว
สิเอาไอ้บัวมาฝากไว้
เออ บอบอ
สิไม่ได้จุงกันบ่
โอ้คือหลายเว้ย
จุงไว้แน่ดิ
เออ
ขายขี้หน้ากันหลาย
บึงบึงมีการถาบถาบเท้าอยู่
ขายหน้า
มันต้องแมนเท้าสร้างกัน
อังกวัดจังซี่ตัวเนาะ
อ๋อวัดตั้งสี่บ่
อืมสร้างน้อยวัดจังซี่
อืม อ
อืมื
ม
จังซี่ สร้างใหญ่ต้องวัด ที่
อืม สั่นคนเลี้ยงสั่นก็สั่นแห้งเลย ไปถอนก็ ดูมือฮะคนเลี้ยงช้าง
ต่อไป เดือนนี้ซ้ำนี่เดือนหน้ามันก็
เดี๋ยวสองปีนี่จับได้ไหมทำตัวในสองปีเนี่ยจับได้ไหม
คันบ่สั้นก็จับได้อยู่
แต่ผมคิดว่า ให้เต็มที่ในสามปีอะ สามปี
โอ้ยสามปีมันมาตายแล้วบ่
พ่อบาปเจ้าของเนาะ
เอาเนาะซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
สามปี
แต่เอาคนไปหลายๆมา
โอ้ย
บางทีต้องไปเฮาเลี้ยงมันหายบ่มันอยู่ซื่อๆ
มันมาหาอยู่น้ำเจ้าเลย น้ำมือนี่
ซื้อเขา
โอ้มันเรียกซื้อเขามันบ่
เรียกซื้อเขา
เออ
คันคันว่าของผู้อื่นมาอยู่นำเฮานี่มันสิมันเศร้าหาย
เออ เอามาซ่อมให้แต่ว่าคันไปซื้อเจ้าของนี่
เออ หมาคือกันหมากัดคนอยู่เฮียนเขามาอยู่เฮียนเฮาเศร้า
เศร้า
เออ
แต่มาเฮ้านี่เองกัดเลย
หมาเฮาก็ได้ยำให้แล้วอีพ่อเอ้ยบ่ต้องเฮา
อืม
สวบเลย
สวบเลย
เสียเงินให้ค่าหมา
อืม โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมก็จะมาถ่าย น้องพายงามเรื่อยๆนะครับ
มันก็เป็นของเราไหมกระสั่งหน่อย
โอ้ยหยองว่าช้างเผือกนี่โอ้ยยิ้มเปื่อยๆอยู่ดิ
เอ้ยขึ้น
พอเขาหยองว่าช้างเผือกนี่ไหม
ขึ้นข้อเลย
อืม
ข้อขึ้นใหญ่ซ้ำซ้ำถ้วย
บ่บ่แต่ว่าแต่ว่าช้างเจ้ามันเผือกอีหลี มันเผือกอีหลีมันแดงอีหลีเผือกอีหลี
จ้างห้าบาทมันบ่เผือกดอกมันแดงซื่อๆดอกเท่า
เอาบ่เห็นตีไพ่จอกาเขานั่นน่ะ อู้สร้างแดงน่ะหาจะว่าหาง่ายบ่สร้างแดงไพ่จอกา
เฮ้ย
ไปหาอยู่ไสได้สร้างสีแดง
มันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะเพราะว่ามันอยู่แถวเดียวกัน
เออมันอยู่แถวภาคเหนือนำกัน
เพราะว่า